เอ๊ะ เอ๊ะ นี่มัน เฮ้ย <gasps> ช่วยฉันด้วยค่ะ ฉันไม่อยากตายค่ะ ช่วยฉันด้วย นี่มันเกิดอิหยังขึ้นนี่ เฮ้ย ไลการ์ดของเราเนี่ยเสียสติไปแล้ว เราต้องรีบหนีไปจากที่นี่ ก่อนที่เขาจะมาจับตัวเรา หา อิหยังเกาะ ไลการ์ดเสียสติไปแล้ว เห็นได้ยินมาว่าไลการ์ดน่ะ มันจับตัวคนที่เข้ามาเล่นสระน้ำแห่งนี้ แล้วก็ฆ่าตายอย่างโหดเหี้ยม ดูเห็นกระดูกนั่นสิ เป็นฝีมือของไลการ์ดทั้งนั้น ช่วยฉันด้วยค่ะ ฉันไม่อยากเป็นเหมือนไอ้นี่ ฉันติดอยู่กลางสระน้ำ ถ้านายออกไปได้ ช่วยพวกเราด้วย เฮ้ย เอาแล้ว โอ้โห ทางออก แม้ขนาดทางออกก็ยังปิดด้วยแสงเลเซอร์ขนาดใหญ่ โอ้โห ซวยแล้ว เฮาบ่น่ามาอาบแดด หรือเข้ามาบริเวณนี้เลยครับทุกคน เฮาบ่รู้ไงว่าประวัติเป็นความเป็นมาจั่งใด สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเลยนะครับ มื้อนี้เฮาก็มาอยู่กันในเกม Roblox ในแมปของ Escape Pool Obby ครับทุกคน ซึ่งแมปนี้ครับเป็นการ Obby หนีออกจากสระน้ำที่มีไลการ์ดเสียสติครับทุกคน โอเค ฉะนั้นสิถ่าหยังก็ไปเลยนะครับทุกคน ตามลูกศรนี้ไปเลย อย่าลืมฉันด้วยนะคะ เออ ไม่ลืมหรอกนะแม่สาวน้อย และภายข้างในครับทุกคน โอ้โห เจอกับอะไรเนี่ย แรงดันน้ำขนาดใหญ่ครับทุกคน ซึ่งได้ไหลผ่านห้องนี้ และอันนี้มันเด้งขึ้นมาทำเพื่ออะไร ฮึบ ฮึบ ชึบ บางทีก็จะเกะกะนะฮะ คำว่าช็อปนะฮะ กับตัวรูปเกม ฮึบ แต่กันนั้นไม่ว่า เราก็ต้องหาทางออกให้ได้ครับทุกคน เข้าบ่น่าเข้ามาเลย โอเค ฉะนั้นครับทุกคน อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย เฮ้ย มีท่อครับทุกคน เขาปล่อยเขาท่อไป โอเค เฮาเข้าไปในท่อกันดีกว่า ท่อบ่รู้ว่ามันสิ โอ้โห ทางออกอยู่ไสละบัดนี้ มันคือซับซ้อนแท้ สวยละ สวยละ การออกจากออบบี้แต่ละอย่างนี่มันยากเย็นชะมัด และข้างในนี่คืออะไร โอ้โห จริงๆ ทุกคน มาโผล่อีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้รู้สึกว่าน้ำเนี่ย โอ้โห เรียงตัวสวยมาก ฮึบ จึ๊บ เริ่มสวนละ อันนี้มันเด้งมาทุกคน มันเด้งชวิบมาเลยอะ ฮึบ โอเค ทำการนี้ครับ แล้วก็ข้างในห้องนี้ครับ รู้สึกว่าสิเป็นห้องน้ำสำรองอีกเทื่อนึง แต่ว่าครั้งเนี่ยน้ำที่ไหลออกมาเป็นน้ำสีดำ เดาบ่ถูกเลยว่าเป็นน้ำหยัง น้ำส้วมแน่นอน โอ้โห รับรองชัวร์ เข้าไปในโถส้วม โอเค ภายในโถส้วมครับ เป็นห้องระบายอุจจาระ มันค่อนข้างที่สิมีกลิ่นเหม็น แต่ว่าก็ดี ซึ่งสิสามารถเป็นทางออกที่ดีสำหรับเฮาได้ ครับ ใส่ท่อระบายน้ำที่ขึ้นสนิมเขรอะครับทุกคน ซึ่งตอนนี้ครับทุกคนต้องบอกเลยว่าใกล้ไลการ์ดนี่เป็นบ้าไปแล้วครับทุกคน เฮาเลยสงสัยว่าข้างในมันมีหยังบ่ บ่น่ามีหยัง แต่ว่าข้างใน <gasps> เฮ้ย นั่นเด้ ไลการ์ดบ่ ใช่ไหม โอ้โห ไลการ์ด ไลเกิดอะไรเจ๊ะ เฮือ เฮือ ตกอีกรอบสองก็สิแม่นตกตลอดเลยติหาถามเนี่ย โอเค อันต่อไป โอ้โห บ่รอดตลอด อุ้ย เดี๋ยวมาลองอันแรก อันแรกก็บ่ถืกอีก เอาจริงๆ เด้อทุกคน มันกะสิให้เฮาเล่นทุกแผ่นไม้เลยติ เออ บ่ถืกให้ได้จักอย่างเลยติ ชวบ อันนั้นอีกแหละ เพลี้ยได้ เริ่มเพลี้ยใหม่อะทุกคน ยากเกินไปละ อะ จึ๊บ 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 โอ้ย เฮ้ย มันยาก มันยาก แล้วเราจะหนีออกจากนี่ได้ยังไง ถ้ามันยากขนาดนี้ ชวบ มันไม่ยากหรอกนะ แค่นี้นะ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ ลองมาเล่นเองสิ จะหัวร้อนไม่ใช่ย่อย อะ จึ๊บ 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 โอเค เรียบร้อย เย้ แล้วอะไรอะ ฉันไม่แน่ใจว่ามีอะไรอยู่ในคอลโดรนนั่น แต่ฉันแน่ใจว่ามันไม่ใช่สลัดมันฝรั่ง มันคืออะไรอะ ฉันไม่เข้าใจหรอก แต่สิ่งที่เข้าใจคือ ผมเห็นอะไรบางอย่างตรงนี้ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้เนี่ยเป็นของฉัน ใครหน้าไหนที่เข้ามาในสระน้ำแห่งนี้จะต้องเป็นของฉันคนเดียว โอ้ โหดขนาดนี้ บอกเลยว่าถ้าผมออกจากนี่ไป ผมจะโทรไปแจ้งความ ให้ตำรวจมาจับเจ้า ในข้อหา อือฮือ พูดมากนักนะ ตายซะเถอะ <laughs> ไม่พูดมากละ เอาละ มุ่งหน้าไปเลยครับทุกคน บางทีทุกคน นี่มันจะเกะกะนำอันเด้งอันนี้แหละ ต้องขออภัยทุกคนที่เข้ามาเบิ่งนะครับเนาะ เพราะว่ามันแบบเด้งเกะกะมาก โอเค จากนั้นครับทุกคน มาเข้าบริเวณนี้ครับ เฮาก็สิเข้ามาสู่ โอ้โห สระน้ำอย่างเต็มตัวสินะ แต่ว่าเขาบอกว่าห้ามโดดลงไปในสระน้ำแห่งนี้ มันมีสารพิษครับทุกคน ซึ่งจะเห็นได้ว่าหน้าคลิปเฮาน่ะ หน้าปกคลิปเฮาเนาะ มันจะเป็นแบบประมาณว่าโครงกระดูกที่มันอยู่ในสระน้ำอะ นั่นล่ะ โดนสารพิษอย่างแท้จริง และอันนี้น่าจะเป็นวุ้นหรือเปล่า หรือน้ำแข็ง ผมก็บ่รู้อะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ที่แน่ๆ เอาของเสียของนู่นของนี่มาลงนี่เบิด บอกเลยว่าน้ำเน่าเสียแท้แน่นอน มีฮอดพิซซ่า หลังจากนั้นครับทุกคน รู้สึกว่านี่จะเป็นกองถ่านหรือเปล่า บ่แน่ใจอะ กองถ่านไหม ไม่ใช่อะฮะทุกคน บ่รู้ว่าคือหยัง จึ๊บ ไกลๆ ไกลๆ นะฮะทุกคน ไกลไป <laughs> ผมบอกลิ้นพันกันแล้วตอนนี้ อึบ เอ้ย อึบ นี่ มันต้องข้ามอย่างนี้หน่อย จึ๊บ จึ๊บ สำหรับคนที่เล่นออบบี้มานาน อือฮือ ตายเพราะความ ฮะ What โผล่มาแต่มาไกล มันบ่เข้าจุดเซฟให้เฮา โอ้ อะไรวะเนี่ย โอเค จังหวะนี้ อ่ะ ชึบ ก้าวไปทีละสองก้าวไปเลย อึบ แต่ว่าข้อเสียคือ มันมีช่องว่าง มันไม่มีแบบกระจึบกระจึบตรงไปให้เราทางเดียว มันต้องมีการซิกแซกนิดหนึ่งนะทุกคน ชึบ ถ้าใครอยากแบบไม่อยากตายนะฮะ เราก็ไปทางนี้ตามปกติได้เลย โอเค จะ โอ้ย รำคาญ เด้งมาตลอดเวลา ปึ๊บ เอาละ จังหวะนี้ โอ้โห ขนาดเข้าจุดเซฟนะ เฮ้ย ดูแผ่นโฟมเหล่านี้ดูสิ มันน่าจะลื่นนะ นายต้องระวังหน่อย ลื่นงั้นเหรอ เอ้ย ลื่นจริงด้วยแฮะ โอ้โห อย่าว่าเด้อ คือยากแท้บัดนี้ เฮ้ย เชี่ย มันลื่นมาก ฮึบ ฮึบ เออ ฮึบ โอ้โห คันเฮาจับจุดได้มันก็สิรู้สึกว่าง่ายอยู่นะ <laughs> โคตรทุลักทุเลเลยว่ากันนี่ เฮ้ย บ่มีอารมณ์พากย์เลยว่าเนี่ยครับทุกคน เพราะว่ามันค่อนข้างที่สิแบบไหลไปไหลมา ไหลไปไหลไป ไหลไปถึงบางกอก <laughs> มันค่อนข้างที่สิแบบมื่นอะ เออ มันต้องควบคุมดีๆ บ่งั้นแล้วก็มันมื่นปุ๊บคือตกลงไปคือตายเลยอะ สำคัญที่สุดเลยคือจุดเซฟ ไผบ่เข้าจุดเซฟ บางทีได้เริ่มต้นใหม่พุ้นเด้อ บอกไว้ให้ ชึบ โอเค จังหวะนี้ครับทุกคนมาทำการไต่ขึ้นไปข้างเทิงครับ อันพุ้นบ่จำเป็นต้องไปบ่ หรือจั่งใด อ๋อ ไป ไป ผมนึกว่าเฮาสิสามารถกระโดดไปข้างนี้ได้อะ เอาละ ความยากบ่ได้อยู่เพียงแค่ข้างล่าง ข้างเทิงนี่ นี่ นี่ เห็นบ่ ตัวเวอร์วับเวอร์วับอยู่นี่ มันต้องระวังพร้อม ชวาบ โอเค ไป จะลุยแล้วนะ จึ๊บ มาจึ๊บ นี่ โอ้ย ง่ายมาก นึกว่าจะยากนะฮะ ท้าทาย ท้าทายแล้ว ท้าทายแล้วหนึ่ง จึ๊บ จึ๊บ โอเค อู้ เร็วเข้า เร็วเข้า รีบขึ้นบันไดนี้ หนีการ์ดเร็ว โอเค โอ้โห เก่งนักนะ เฮ้อ แกคิดเหรอว่าแกจะออกจากสระน้ำของฉันไปได้ ฉันจะจับหัวแกกดลงน้ำให้ตายคามือฉันไปเลย โอ้โห โหดเกินไปแล้วนะเนี่ย โหดเกินไปแล้ว เอาละ จังหวะนี้ขึ้นไปข้างบน แล้วเจอกับอะไรเนี่ย รวดเร็ว ทำให้เขากินยาอะไร <laughs> แปลว่าตรงกับหมายงงเลย เฮ้ย เอาละ จังหวะนี้เขาบอกว่าน่าจะประมาณว่าให้เขาเอายาเข้าไปในปากเขาหรือเปล่า เออ ให้เขาสงบสติอารมณ์ โอเค เอาละ เข้ามาข้างในปากเขารู้สึกว่าฟันนี่บ่ครบ 32 ซี่เลย สงสัยจะกินลูกอมแล้วก็แข้วแมง เบิ่งมีแข้วห่างบ่ โอ้โห ไปจัดฟันนะ แนะนำจัดฟัน เออ อ้าว โดนตอมอันนี้ตาย เฮ้ย เข้าไปข้างในครับทุกคน ภายในลิ้นเขาก็สิมีต่อม โอ้โห มันยาก มันยากซะเหลือเกิน ฮึบ โอ้ย เริ่มจะหนหวยแล้ว ชึบ บางทีมันก็ยากนะทุกคนนะ นั่น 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 เห็นบ่ เฮากระโดดนิดเดียวก็บ่ได้ทุกคน หรือว่าเฮาต้องค่อยๆไต่ บ่ได้อะ เล่นมาหลายรอบ ตรงนี้บอกเลยว่าจุดยากสุดคือแตะนิดเดียวมันไม่ให้ผ่าน โอเค จากนั้นครับทุกคนมาเข้าไปในระบบน้ำย่อยของ เฮ้ย ระบบน้ำย่อยนี่มันช่างกัดกร่อนรุนแรงซะเหลือเกิน มันกินแม้กระทั่งแมงกะพรุนเลยเนี่ย โอ้ เจ้าแมงกะพรุนน้อยผู้น่าสงสาร ตกไป เออ ฉันว่านายน่าสงสารกับพวกฉันน่ะนะ นายเข้ามานะ <laughs> ทุย เซาพากย์ มา พร้อมเล่นต่อ ชึบ ชึบ บ่เพียงแค่มันกินแมงกะพรุนนะครับทุกคน มันกินขนมปังพร้อมอะ จวับ จวับ โอเค เรียบร้อย ชู เอาละครับ มาตรงนี้นะฮะ รู้สึกว่าตรงนี้จะเป็นแง่งนะ เหมือนเส้นเลือดหรือเปล่า ไม่แน่ใจ แต่ที่แน่ๆ มันกินนักทรายด้วยเดี๋ยวนี้ ภายในโตมันมีฮอดทรายอะ ทราย ผู้การ์ดเงี้ยของเราคงจะกินทรายด้วยนะ โอ้โห อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย โอ้ ชิบโชโชเชโชเช ตายแล้ว ฮึบ มันยากอยู่อะทุกคนตรงนี้ ค่อยๆ ค่อยๆ ใจเย็นๆ ฮึบ โอเค เฮ้ย บางทีนะทุกคน เราต้องกะระยะดีๆ กะระยะดีๆ กะระยะดีๆ โอ้โห โอเค เรียบร้อยทุกคน โอ้ ส่วนสิรอดพ้นมาได้ จากนั้นครับทุกคน เฮาออกมาจากบริเวณนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้น เฮาทำการไต่สายไฟข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งครับ โดยสายไฟ ยังไม่ได้เริ่มเลย โดยสายไฟครับทุกคน สิมีแบบให้เฮาสลับข้ามไปข้ามมาในแต่ละสายไฟครับ ฉะนั้นเฮาต้องทรงตัวดีๆ นะครับเนาะ เพราะว่าจุดที่เขาเฮ็ดไว้เนี่ย คือเป็นไฟฟ้ารั่วครับทุกคน เฮาต้องค่อยๆ ระวังนะ ว้าย ยาก ยาก ยากอยู่ ยากอยู่ ฮึบ ค่อยๆ ค่อยๆ ชึบ เอ้ย ไม่ได้เสียวแต่ความสูงนะ เสียวไฟด้วย เฮ้ย เอ้ย เสียว มันหันเข้ากระโดดข้ามไปอยู่เด้ มันคือบ่อนั่นวะ เฮ้ย เฮ้ย ชึบ ค่อยๆ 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 เชียว เรียบร้อย และข้างในเจอกับอะไรเนี่ย เฮ้ย แมวดำเลยเนี่ย โอ้ ฝูงแมวดำ ฝูงแมวเป้า อย่าไปโดนมัน โอเค เรียบร้อยแล้วทุกคน จังหวะนี้ครับ ออกมานอกถนนใหญ่เป็นที่เรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าเฮาสิเริ่มออกมาจากสถานที่สระว่ายน้ำแล้วนะครับเนาะ ฉะนั้นคนที่โดนชะตากรรมที่ลอยอยู่สระน้ำเนี่ย เขาต้องการขอความช่วยเหลือ ไหนๆ เฮาก็ออกมาแล้ว เฮาจะต้องทำการโทรแจ้งตำรวจครับทุกคน เพื่อที่สิมาจับการ์ดคนนั้นไปดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับเนาะ เพราะว่าเขาจับคนมาน่ะมาฆ่า รู้สึกว่าผู้จัดการหรือการ์ดนะครับ เป็นประมาณว่าแบบกินยา ต้องกินยาตลอดอะ เพราะว่าเขาเป็นบ้าประมาณนี้ครับทุกคน โอเค เฮาก็จะถึงทางออกแล้วครับทุกคน สิ่งที่เฮาต้องเฮ็ดก็คือตรงต่อไปข้างหน้าครับทุกคน โอเค รู้สึกว่าภายในเมืองบ่มีคนอยู่เลยครับทุกคน รู้สึกว่าเป็นโล่งๆ ไปหมดเลยอะ เอาไปเอามารู้สึกว่ามันร้อนๆ นะ เห็นทางโล่งขนาดนี้ ผมคิดว่าข้างหลังมีอะไรไหม ไม่มีนะทุกคน โอเค เข้าไปในอุโมงค์ครับ อุโมงค์นี่มันก็ปกติเลย บ่ได้มีหยังเกิดขึ้น แต่ว่าบ่มีหลอดไฟ เอาจริงๆ แล้วก็ป้ายบอกทางก็บอกว่า มีเมืองกัวลาลัมเปอร์ ซีรีบัน มาทากะ อีก 154 กิโลเมตรประมาณนี้ครับ เป็นป้ายบอกเมืองนะครับเนาะว่าฮอดเมืองใด โอเค อันนี้เฮาเข้ามาอยู่ใจกลางเมืองแล้วครับ ใจกลางเมืองก็บ่ได้มีคนหยังเลยครับทุกคน รู้สึกว่าค่อนข้างที่สิว่างเปล่าครับ โอ้ ต้องบอกเลยว่าเป็นแมปที่น่าเล่นมากๆ ก็ต้องลองมาเล่นเบิ่งครับ ไผว่างๆ เนาะ ก็ลองมาเล่นหาแมปเล่นเรื่อยๆ เบิ่งประมาณนี้ครับ ส่วนมากสิเป็นการออบบี้หนีมากกว่านะ เป็นแบบธีมต่างๆ หนีร้านค้า หนีนั่นหนีนี่นะครับเนาะ โอเค มาเข้าสู่อุโมงค์ที่ 2 แล้วครับเนาะ รู้สึกว่าอุโมงค์ที่ 2 น่าจะเป็นอุโมงค์สุดท้ายแล้วที่เฮาสิออกจากบริเวณสระน้ำเนาะครับเนาะ โอเค ถึงหรือยัง ถึงหรือยัง โอ้โห ถึงแล้ว เย้ และแล้วครับทุกคน เฮาก็สามารถออกมาจากสถานที่สระว่ายน้ำได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ต้องบอกเลยว่าเป็นการผจญภัยหนีออกจากสระว่ายน้ำที่ม่วนที่สุดครับ บางทีมันอาจจะบ่ได้มีการจัมป์สแกร์หรือมีหยังที่น่าตื่นเต้นนะครับเนาะ ก็ต้องขออภัย ณ ครั้งนี้นำ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับ คันไผมักคลิปนี้ก็อย่าลืมที่สิกดไลค์ กดซับสไครบ์กันนะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่สิบ่ได้พลาดการแจ้งเตือนในครั้งหน้า สำหรับมื้อนี้ผมก็ต้องขอไปแจ้งตำรวจก่อนนะครับเนาะ เพื่อที่จะซ่อยแม่สาวน้อยคนนั้นที่กำลังนอนอยู่ในสระว่ายน้ำครับทุกคน ที่กำลังรอความช่วยเหลือนะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน ไปแล้วครับทุกคน ไปแล้ว บ๊ายบาย ก่อนที่คุณจะไปแล้วนะ สนใจเกมอื่นๆ ของเราไหม นั่นเลย สองแมปที่เราแนะนำ โอ้โห เดี๋ยวไว้เราจะมาเล่น เฮ้ย เชี่ย อะไรอะ ที่ผมนึกว่าเกมอันลูกบอลนะแหม ลูกบอลเกมยุค 90 น่ะ อันที่ผมเคยเล่นแต่กี้น่ะ ผมก็นึกว่าอันนั้น เอ้ย กำลังจะไปลองเล่นแล้วเชียว โอเค สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย